นี่ก็แมนยอดบักไงบักไงอบอวบเลยพี่น้องไงแซมดิ้วมือเพื่อนะอันนี้ก็แมนต้นทอนต้นพันเนาะทอนพันมันละแมนเ่าเชี่ยวตัวมันมีหักเบิดนี่กคมามบังบังเอ๋หยอดบักบงหยอดบักบงแก้วเราดิ้วมือพี่นักท้ายสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุภุสุคนเนาะวันนี้กะ ลูกค้าสั่งผักบงแก้วเนะาะสองมื่นมีอสองเจ้าเนาะลูกค้าเขาก็ได้เจ้าที่เจ้าหนึ่งเนี่ยมันเิ่นสั่งว่าิ่นอยากได้ไปปลูกจะได้ไปปลูกไห้ามาท่านเดียเอาหากมาแนเอาการยาว,นาวแนเอายอดน้ำมาิ่นจะได้อาซาวโลเนาะลูกค้าทางซ้ำเหนืนอเขา ตำเหนือเขาแหละนาที่มันสัง่งโอเคม้นนี้ข้าพเจ้ากัสิบมาเก็บนาะให้ลูกค้าซึ่งถือว่างามแล้วพี่นอ้องตรกบงแก้วของพวกเขาวจะมาบอกวิธีเกี่ยวกับการเก็บยอดไปปลูกเนาะเพ็นะใน,นได้นยอดมันจะจติดไว้เนาะเวลาที่เฮาไปปลูกเนาะเราจะต้องเลือกยอดที่มันเอาแก่แะ้วก็มีหากนะํา เึิงยอดธรรมดาก็ปลูกได้อยู่ดอกติดอยู่แต่ว่ามันมันซ่าเนาะติดซ่าแล้วก็อาจจะบ่งามปานไดแต่ถ้ายอดที่มันมีหากแล้วก็เอาแกนติดไว้แล้วก็งามหมมาเบิ่งนํากันเนาะอ่อีก็อย่างนียกตัวอย่างเนาะสมมุติว่าเฮาเอายอดแบบี่นะปลูกก็ได้อยู่มันมีหากอยู่ปลูกก็ได้แต่ว่า ตัวที่มันจะติดไว้นี่มันตัวนี้นี่นี่นหา้างไปสิหา้างไปสินีิติ์ตัดไปสิเลยหา้างไปปลูกให้ติดไว้เนาะมันกันขอขอตัวตัดในลูกค้าก่อนที่น่องเดี๋ยวตัดได้แบบใดนซ้ำไดนแล้วก็สิทำเป็นยาสิอัปเดตที่น้นองบึงตื่มเนาะตัดกัน ก็สอนพี่น้องเลยคุณมีแต่ยอ่อนแบบไงแบบไงเลยถอดดีก้อยเลยนะถอดดีมือเลยยอดฝังบงแก้วเขายอดพวกอวบ,อบ,อบใหญ่ๆขาวๆแต่สอนพี่น้องเลยคุณแม่ข้าเห็นกันยิ้มไปเป้แล้วเก็บทรงแม่ข้ามือน,นี้นะสองเจ้าผู้หนึ่งสัง่งเอาไปปลูก ไปกินน้ำเพื่อนวะแม่เพื่อนมัก,กเพื่อนนี่อะไรจัดให้คู่นึงล่ะแม่ฆ่าโดยตรงเลยเนาะเดี๋ยวสีแงลี้ยงจะเก็บให้แม่ฆ่าแต่ว่าตอนนี้ทีเก็บให้ผู่คนเจียวไปปลูกก่อนฆ่าเพื่อนเราไปปลูกเนาะเพื่อนขอยอดไปกินน้ำเพื่อนวะดูดินี่แก่แม่ยอดบักไงหมักไงอว่บเลยที่น,อน้อกไงซัมดิ้วมือเพื่อนนะอันนี้แก่แม่ต้น ถอนต้นพันธุ์เนาะอนพันธุ์มันน่ะแม่นเฮาสิเอาตัวมันมีฮา,า,ากเบิดนี่ติดฮากไปลูกก็ติดง่ายติดไว้นี่ตอแบบสิต้นพันธุน์มันน่ะไปปลูกละพี่น้องอืมสะอ่อนพี่น้องเอ,อ้ยยอดว้าวเพราเบิ่งเบิ่งก็ยอดบงยอดบง,ดง,งแก้ว มันจะดีมือพี่นะถ้าสวร์อีกอันเป็นพอละพี่น้องตรงนี้ก็ตหงละหมืน่นอันนี้เป็นอยอดสำหรับ ออเดอร์ของแม่ค้าเนะยอดบวบใหญ่ๆส่วนนี้เลยเป็นทอนพันทอนพันที่ส่งลูกค้าเขาอยู่ทางภาคเหนือเนาะที่ซำเหนือประมาณหนึ่งชั่วโมงเต็มๆนะเก็บคนเดียวเว้สุดยอดสุดยอด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะที่น้องเพื่อบ่พลาดในคลิปต่อไป๋ยวคลิปหน้าจะอัปเดตให้ที่น้องเบื่งตื่มเนาะบาย